เดี๋ยวเราคุยกันเกี่ยวกับการยิงโฆษณาใน LINE รวมไปถึงการใช้
ได้ครับ
artwork ต่างๆนะครับ
ฮะ
จัด LINE Certified Coach มาให้แล้วนะครับ สาวสวยคนเก่งครับ ต้อนรับโค้ชโซอี้เลย สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
คุณหน้าคุณตากันทั้งหมด
ใช่ เจอกันอีกแล้ว พี่โซอี้เคยมาเมื่อซีซั่นที่แล้ว
ใช่แล้ว
มาอีกทีได้ความรู้แน่น ๆ แน่นอน
ค่ะ นี่แล้วดิฉันติดตามเขาด้วยนะ คุณมิวสิกทำการตลาดเก่งมาก
ครับ
วันนี้มาจะมีปัญหาปรึกษาเหรอคะ
จริง ๆ เนี่ยผม
ก็มีมีมีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่
ผมจะบอกพี่มิวสิกอยู่ว่า เฮ้ย เดี๋ยวเทปหน้ารบกวนมาเบรกสามเป็นกูรูให้ผมหน่อยได้ไหม
อ่า
ใช้ LINE โอ เอ เก่งมากเลย
สลับฝั่งแล้ว
เอ
ไม่
อ
ไม่ขนาดนั้นครับ
แต่วันนี้เขามีเรื่องจะปรึกษาโค้ชโซอี้ครับ
ครับ
ค่ะ
คือการยิงโฆษณาใน LINE
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ทำยังไงหรือว่าอะไรยังไงดีอย่างเต็มประสิทธิภาพ
คือที่ปรึกษาเนี่ยจะเป็นตัวใหม่มากกว่า
ค่ะ
ที่เขาเพิ่งเพิ่มมา
อืม
อืม
อันเก่าก็จะมี Gain Friend
ค่ะ
อ่า website visit
ค่ะ
อ่าอะไรแบบเนี้ยแต่รู้สึกว่าจะมี Reach เนาะ
ค่ะ
ที่เพิ่มขึ้นมากับถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนคล้ายๆ conversion หรืออะไรสักอย่างใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งซึ่งไอตัวใหม่เนี่ยมันน่าสนใจไหมแล้วมันแบบผลลัพธ์มันเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ผมก็อยากรู้เพราะว่าเผื่อจะได้แบบเอาไปลองครับ
จริง ๆ แล้ว Reach เนี่ยมันเปลี่ยนชื่อมาจากแต่ก่อนเขาเป็น Reach and Frequency นะคะ Reach แปลว่าการเข้าถึง
อ่า ครับ
Frequency คือความถี่
ครับ
เวลาเราเลือกวัตถุประสงค์ตัวเนี้ยแสดงว่าเราต้องการสร้าง awareness ให้คนเห็นเราเยอะ
ครับ
ๆเหมือนแจกโบชัวร์
ครับ ครับ M M สิบหกเลยยิงไปเลยอ่า
ออกไป อ่าประมาณนั้นยิงศาสตร์มิวสิกชอบอยู่แล้วอ่า
<laughs>
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยมันเปลี่ยนชื่อเป็น Reach แต่ว่าเปลี่ยนชื่อไม่พอไส้ในดีขึ้นด้วย ซึ่งเราสามารถเลือก bidding เดิมทีเนี่ยไอตัวที่เป็น Reach and Frequency เนี่ยเรา bidding ได้แต่แบบ
ครับ
manual
ครับ
นะแต่อันนี้เราสามารถ bidding แบบทั้ง manual แล้วก็ auto bid ได้
auto ได้ด้วย
อ่าใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
ก็คือใส่งบแล้วก็เดี๋ยวให้เขาให้ระบบมัน bid เอง
ถูกต้องค่ะ
อืม
แล้วเราก็สามารถตั้งค่าได้ว่าเราอยากให้คนหนึ่งคนเห็นโฆษณาเรากี่ครั้งในระยะเวลากี่วัน
อ่าฮะ
อยากให้คนหนึ่งอ่ะเห็นสักสามครั้งครับพี่โซอี้
อืม
อ่าพี่บอกอ้าวถ้างั้นเราก็ไปตั้งนะคะว่าเราอยากให้ frequency เนี่ยเท่ากับ สาม ในระยะเวลา ห้า วัน ห้า วันเนี่ยหนึ่งคนเห็นโฆษณา
มันตั้งได้เลยใช่ไหม
สาม ครั้งตั้งได้
วันหนึ่งให้เห็นสามครั้งได้ไหม
ก็ได้
อ๋อก็ได้เลย
ใช่ค่ะเราสามารถตั้งได้ทั้ง
โอ้ดีดีดี
frequency cap แล้วก็ frequency interval
ครับ
อ่ากี่ครั้งในระยะเวลากี่วัน อืม
เพราะว่าผมกำลังแบบว่าหาวิธีแบบขายโปรไฟล์ไม่แบบอื่น
ครับ
ค่ะ
อืม
คือผมอะกำลังจะพยายามทำให้มันเป็นเหมือน broadcast ที่ไม่ยัดเยียด
อ
อ่า
ื
อ่า
ม
เพราะว่าอันเนี้ยมันมันไม่ได้ถูกยิงหาแ
ครับ
ค่ะ
ต่มันไปโชว์ยั่วเขาอยู่เรื่อยๆอ่ะ
อ่า
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาอีกแล้ว
ยั่วซ้ำ
เดี๋ยวมาอีกแล้วเฮ้ยต้องกดดูแล้วแหละก็กดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ดิฉันเป็น
ๆผมอาจจะตัดสินใจซื้อในวันที่สี่ เพราะว่ามันมา
อืม
อะไรอย่างนั้นก็ได้ใช่ใช่
ทุกวันใช่ไหมเออ
ค่ะ
เพราะว่าโปรไฟล์ไม่มันมีขายแค่นี้ครับ
ครับ
ค่ะ
มันเป็น long ad ไม่ได้
อืม
นอกเหนือจากนั้นนะคะคุณมิวสิกในรูปแบบของ
อืม
ad ของเราเราสามารถเลือกได้หลายรูปแบบกว่าเดิม จะเป็นรูปเดี่ยว รูปเล็ก เป็น carousel หรือเป็นวิดีโอได้หมดเลย นี้เราสามารถเลือกครีเอทีฟได้หลากหลายมากขึ้น
ครับ
อืม
นะคะ และที่สำคัญค่ะ โอ้โห ราคาต้นทุนต่ำลงด้วยต้องชอบแน่เลย
ใช่ใช่อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้มีคนบอกเหมือนกัน
cost per reach cost per reach เนี่ยอยู่ที่แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท หนึ่ง สตางค์นั่นเอง หมายความว่าคนหนึ่งคนเห็นโฆษณาหนึ่งครั้งเสียแค่หนึ่งสตางค์คุ้มไหมคะ
โอ้โห
ถูกกับ broadcast
เออนี่ดูจากแววตาพี่มิวสิกนี่เหมือน
ถูกกับ broadcast
เหมือนได้อาวุธใหม่เลยนะ
คราวนี้นอกจาก cost per reach ต่ำลงแล้ว cost per impression ซี พี เอ็ม cost per หนึ่งพัน impression ถูกลงด้วยอืมเหลือแค่ สิบเอ็ด บาท หมายความว่าโฆษณาแสดงผล หนึ่งพัน ครั้ง จ่ายเงินแค่ สิบเอ็ด บาท จ่ายเงินแค่ สิบเอ็ด บาท แก้วยังสั่น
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 นี่ ไลน์ โอ เอ ของเราทำได้ถึงขั้นแก้วสั่นเลยเหรอเนี่ย
แสดงผล หนึ่งพัน ครั้ง สิบเอ็ด บาท ต้นทุนเนี่ยต้องบอกว่าต่ำลงกว่าตอนที่เป็นวัตถุประสงค์ตัวเดิม Reach and Frequency เนี่ยถึง แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้
Reach เป็นอีกหนึ่งวัตถุประสงค์โฆษณาบน LINE Ads ที่ช่วยกำหนดได้ว่าอยากให้โฆษณานี้เห็นกี่ครั้งต่อกี่วัน โดยวัตถุประสงค์นี้ครับโดดเด่นที่ราคาถูกคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากลงโฆษณาแบบกำหนดเองแบบนี้ก็ลองมาซื้อโฆษณาแบบ Reach กันได้เลยครับ
คราวนี้แล้วเราก็มาวัดผลว่าไอ ad ตัวไหนคนได้รับความคนสนใจมากที่สุด เพราะเรากำลังเลือกวัตถุประสงค์ reach แล้วเราก็กำลังมาคุยกันเรื่อง
อ่าฮะ
ad ตัว artwork
ครับ อืมอืม
อ๋อ
artwork รูปอะค่ะ
อ๋อนี่เลยก็อันต่อไปที่ผมจะถามเลย
อันที่สองที่พี่มิวสิก
อ่า
ค้างคาใจอยู่แล้วเหมือนกันการ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
ใช้ artwork
เออ
ใช่ว่าแบบว่าแบบคือผมส่วนใหญ่ตอนเนี้ยต้องบอกว่าใน LINE เนี่ยผมผมใช้เป็นรูปเป็นหลักเพราะว่ารูปเนี่ยมันไปได้ทุก
ค่ะ
placement ของของ LINE
ค่ะ
ทีนี้ผมก็เลยใช้รูปเป็นหลักแต่บางอันมันก็เล็กบางอันมันก็ใหญ่ทีเนี้ย
อืม
ad เป็นรูปสวยๆแล้วก็ตัวหนังสือไม่ต้องแบบใหญ่มากหรือว่าไม่ต้องอะไรมากเนี่ยกลับแบบว่า clean clean ไปเลย
อืม
แล้วก็ให้อ่านเห็นชัดๆแต่ว่าไม่ต้องแบบมีรูปอะไรเยอะแยะ
อืม แบบไหนจะ
อืม
แบบไหนมัน
เต็มประสิทธิภาพกว่ากัน
ad มันเห็นผลมันดีมากกว่ากัน
โค้ชโค้ชมีความเห็นยังไงครับกับการที่ส่งรูปแบบไหนดี
อืม ต้องบอกถึงข้อดีของโฆษณาบน LINE ก่อน เราเนี่ยสามารถใส่ text บนรูปภาพได้เลย มันไม่เหมือนกับที่แพลตฟอร์มอื่นที่เราโอ้ยใส่เท็กซ์เยอะมันไม่ดีนะ
ครับ
มันจะลดการเข้าถึงหรือ ad มันจะแพงนะ แต่โฆษณาบน LINE เราสามารถใส่ text ลงไปได้บนรูปภาพ artwork นั้นๆ วางตามความสวยงามได้ อืมวางตามความสวยงามได้เลย
อืม
ปัง
แอบไปดูมาแล้วมิวสิกเนี่ยเป็นสายที่แบบขายเก่งเพราะฉะนั้นน่ะใน
อืม
ad ใน artwork ของเขาอ่ะเขาจะยำภาพหลายภาพมาก คือ
อืม
ยำ
อารมณ์ว่ากลัวไม่คุ้มอ่ะ
กลัวไม่คุ้มกลัวไม่
เออ
ในหนึ่งภาพมีหลายๆอย่าง
คุ้ม มันได้ความยาวสองศูนย์แปดศูนย์ผมก็ใช้เต็มเต็มแม็กเลย
ครับ อืม
<laughs> ขายทุกทัวร์ในหนึ่งภาพ
กลัวมองแล้วเดี๋ยวเห็นไม่ทั่ว
อ่า
อ่า
คำแนะนำของโค้ชโซอี้คืออะไรฮะ
ก็คืออยากให้ทดลองลองทำ artwork แบบใหม่ดู อยากให้ทำเป็นภาพเดี่ยวปังๆไปเลย แล้วก็ใส่ตัวอักษรให้แบบเขาแบบได้เข้าใจไปเลยว่า อันนี้คือโปรที่ไหน ราคาเท่าไหร่ กี่วันกี่คืนอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยผมมันมีตัวอย่างที่เอามาในสองอันเนี้ย
อ๋อเหรอ
แบบพอดีเป๊ะเลยกับคำถามนี้
อ่า
อืม
นี่นี่อันนี้เลย
โอ้ยกมาเลย
เดี๋ยวฝาก ลุกมาดูนิดนึงได้ไหมครับคือสองอันเนี้ยคือเป็นอันที่ผมเนี่ยอยากจะถามเลยคืออย่างอันแรกเนี่ยครับอ่ะสมมติตัดตรงนี้ออกไปนะ
ไปดูด้วยกัน
ค่ะ
ก็คือจะเป็นรูปสวยๆอย่างนี้เลย
อืม ค่ะ
ก็คือเหมือนเหมือนคนคนในไลน์ก็จะเห็นประมาณเนี้ยอ่ะจัดกรุ๊ปส่วนตัวแต่มันอาจจะไม่ใช่จัดกรุ๊ปส่วนตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งคืออย่างนี้เลย คือแบบ
รวมทัวร์โปรไฟไหม้
แบบ แบบอัดแบบเหมือนกับเต็มเต็มอ่ะคือแบบลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือ
อืม
hard
ค่ะ
อันเนี้ยคือเหมือน soft soft เป็นแบบ branding image อะไรอย่างเงี้ย
ซอฟซอ อ่า ค่ะ
สำหรับเราอันเนี้ยมันจะแบบ
คนเห็นเลขเจ็ดสิบแล้วเฮ้ยลดเยอะว่ะ
คนมันจะแบบเฮ้ย แต่แต่แต่มันอาจจะมันอาจจะไม่ได้เขียนไฟไหม้ครับมันจะเขียนว่าเป็นทัวร์ญี่ปุ่นลด
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ามันมันมัน
เป็นสิ่งที่กำลังจะพูดอยู่เลยเพราะว่าเวลาคนจะไปเที่ยวเนี่ยคือเราขายเราขายท่องเที่ยวอ่ะเราขายสถานที่อ่ะเราขายประสบการณ์อ่ะแต่เราไม่ได้ขาย
อ่าอ่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเ
ใช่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 
อืม
พราะฉะนั้นอ่ะอาจจะต้องมีอะไรที่พูดถึง destination ที่เราจะพาเขาไปอย่างเนี้ยรู้ว่าไปไหนเขมร
อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่ใช่อย่างเงี้ยรู้
อ๋อไม่ใช่
ไม่
ช่วยนับหน่อย
อย่างเงี้ย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ๋อญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ภูเขาไฟฟูจิ
อ่าเรารู้ว่าเอ้ยจะได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
เออ
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่มีสถานที่แล้วโอ้รวมทัวร์โปรไฟไหม้อันนี้อืมอาจจะยังไม่ขายแต่ถ้าบอกเออ
ใช่ รวมทัวร์ญี่ปุ่นเนี่ยลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เขียนเลยหนึ่งเก้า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 อะไรเงี้ยอ่า
รวมทัวร์อ่าอันนี้ อ่าอันนี้น่าสนใจถ้าเกิดเป็นคำว่าญี่ปุ่นนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเราขายอะไรก่อน
ใช่ ก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ด้วยเนาะใช่ไหมเปล่าวะ
ใช่ค่ะ โซ
ใช่
อะไรมันถูกแล้ว
อี้ว่านะถ้าลูกค้าเก่าที่ติดตามยูนิไทยทิปอะทำอย่างนี้ได้
อ๋อ
เวลาเรายิงโฆษณา retargeting ไปหาลูกค้าเก่าอะ
ครับ
เรารู้อยู่แล้วว่ายูนิไทยทิปขายอะไรมันขายทุกอย่าง
อืม
<laughs> ขายทุกอย่างจริงอ่ะแต่ว่าลูกค้าใหม่เราก็อ่ะสร้าง branding อะไรก็ว่ากันไป
อ่า
อ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าวัตถุประสงค์คืออะไรอย่างเช่นที่มิวสิกบอก
ครับ
ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเจ้าของแต่ละธุรกิจแหละครับ รวมไปถึงกลุ่มลูกค้าที่ตัวเองจะ broadcast ไปหาอีกด้วย ถ้าจับตรงจุดนี้ได้ไม่ว่าจะเป็น artwork แบบไหน ก็จะสามารถเข้าถึงลูกค้าได้อย่างแน่นอนละครับ